องค์การบริหารส่วนตำบลตั้งใจครับ เชิญชมครับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชายคู่ชิงชนะเลิศนะครับตั้งใจเกมระหว่างโคกกรวดกับแชมป์เก่าบ้านขวางครับผมครับ ลงไปอย่างสวยงามทีเดียวครับ โคกกรวดไปเสื้อสีม่วงรุ่งเรืองแล้วก็ทางด้านบ้านขวาง เหลืองดำครับ ทำความเคารพท่านผู้ชมครับ สัมผัสเลยครับ แต่นำผู้เล่นแชมป์เก่าบ้านขวางครับปกรณ์มั่นหมายครับผู้รักษาประตู2สารัตจิตขำ5ธิกรพุ่มน้ำเข็ม7ธนวุฒิละม่อมพร้อม10ธนกรบุญบ้า11รัฐพงศ์พ่อค้า12รุ่งฟ้ายืนยิ่ง13ประวิตรรุ่งเรือง20ธีรวัฒน์ปัดสัมพันธ์นะครับและ8ศักดิ์สิทธิ์กนกงามรวมทั้งหมายเลข4ครับรัตนกรยืนยิ่งครับ
ไป
ผู้เล่นของโคกกรวดวันนี้ครับยังใช้เจ้าไม้ครับยังไม่เสียประตูเลยครับในปีนี้ครับยังคลีนครับ ธนกรทรัพย์ลมจิตครับแล้วก็กองหลังก็หมายเลข45ครับณัฐพัฒน์ยิ่งเรืองเริง10กิติกรสายยศ29ภูรณหอมละมุน28นันทเดชดลเอี่ยม30นรวิทย์สังเกตกิจ8สุวัฒน์สมบูรณ์41ประสิทธิ์แจ่มใส ศูนย์หน้าตัวเก่งครับหมายเลข20ครับปีเตอร์รัสมามูเซนครับ14เมทัศน์อินสุขและ44เป็นธวัชชัยสมบูรณ์ครับ โปรแกรมครับ30นาทีครับ หมายเบอร์13ครับประวิตรรุ่งเรืองครับ
ครับมาชมคู่ชิงชนะเลิศครับฟุตบอลเยาวชนชายตั้งใจเกมครั้งที่ 25 ครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลตั้งใจนะครับ ขวางครับบุกจากเหนือไปใต้ครับในชุด ดำเหลืองครับถึงด้านโคกรวด ชุดสีม่วงครับ ทักทายผู้รักษาประตูครับธนกรสำรวมจิต โคกรวด นรวิทย์
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
แต่บอลที่โคกรวดครับหมายเลข8สุวัฒน์สมบูรณ์ คืนหลังให้เพื่อนครับ ปัดลูกนี้หน้าประตูโคก ปัดอยู่ครับขวาง